มาค่ะ วันนี้นะคะมานำเสนอเลยค่ะคอลเลคชันรุ่น Unit ของเรานั่นเองนี่สวยเก๋น่ารักมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะคล้องแขนแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอยากจะสะพายขึ้นไหล่หรือว่าอยากจะ cross body นะคะเป็นสายยาวปึ๊บๆแบบนี้ได้เลยนะคะนี่แบบนี้เลยภายในนะคะ ตัวนี้ตากระเป๋าของเขาแบ่ง สาม ช่องให้แบบนี้แยกของ separate ได้เลยนะคะนี่ตากระเป๋าของเขาเป็นแบบแฟบค่ะแล้วที่สำคัญเป็นแม่เหล็กแบบดูดล็อกด้วยนะคะสองข้างอย่างนี้ให้แบบนี้เลยนี่วันนี้เรามารีวิวกันอยู่ที่นิวยอร์กนั่นเองนี่นะคะ ตัวนี้คอลเลกชันนี้นะคะบอกเลยว่ามาส่งตรงมอบให้ถึงบ้านเลยค่ะแล้วก็มีหน้าร้านค้าอยู่ด้วยนะคะตอนนี้นะคะจัดโปรโมชั่นนะคะลดเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะเราจะได้หนังแกะนิ่มๆแล้วก็เบาๆแบบนี้ไปใช้เลยค่ะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบ กรัมแค่นั้นเองค่ะจะสะพายขึ้นไหล่แบบนี้ก็ได้นะหรือว่าอยากจะ cross body อ่ะเดี๋ยวแม่ค้า cross ให้ดูนี้ได้เลยนะอ่ะใช้หยิบงานหยิบจับใช้งานสะดวกมากนี่แล้วดีไซน์ของเขานะคะเป็นงานดีไซน์ออกแบบดีไซน์เองเก๋ๆเลยค่ะงานแบรนด์โลโก้ของ Lovera ของเราแบบนี้เลยนี่หนังนิ่มแล้วก็เบามากอ่ะสัมผัสดูหนังได้เลยนี่หนังนิ่มจริงอ่ะสนใจนะคะคอลเลกชันนี้นะคะรีบกดสั่งซื้อได้เลยค่ะคอลเลกชันรุ่น Unit ค่ะ